สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงของชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ปี 2568 แล้วก็ท่านผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็สำหรับปี 68 นี้นะคะ เป็นปีเริ่มต้นปีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเดือนมกราคม 2568 นะคะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 12 มีนาคม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต้นปี 2568 แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกุมนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าการทำนายดวงเป็นดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมในเดือนมกราคม 2568 นะคะ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ ได้ไพ่เดท ได้ไพ่ห้าถ้วย ได้ไพ่เดอะสตาร์ ไพ่สวยนะคะ เพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่ใหญ่ แต่ก็ไพ่เดอะเลเวอร์ค่ะ 6เหรียญ The Moon 6ไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมนะ บอกเลยในเดือนมกราคมนี้นะ ราศีกุมเป็นราศีธาตุลมเนาะ ฉะนั้นราศีธาตุลมอารมณ์จะไม่นิ่ง ไม่ค่อยนิ่งนะคะ อารมณ์จะอ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความหนักแน่นมั่นคงนะ <laughs> คะ ชาวราศีกุม มาดูนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้คือเด็กถือไม้เท้านะคะ ในช่วงต้นเดือนมกรานะคะของชาวราศีกุมนะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือคุณอยากหางานทำอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องของการหาเงิน เรื่องของการสร้างรายได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งดาบมาด้วยนะคะ คุณเป็นความที่มีคนที่มีความมุ่งมั่นนะ พอเดือนมกรามารู้สึกว่าคุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะสู้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณคาดหวัง คาดหวังมุ่งหวังก็คือคุณอยากให้ตัวเองน่ะ มีความมั่นคง มีความที่ สามารถที่จะแบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่หรืออะไรเงี้ยนะคะ คือทำให้ตัวเองรู้สึกแบบโอเคฉันอยู่ในระดับนี้ฉันโอเคแล้วนะ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการก่อนนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะ คุณรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างไพ่เดทขึ้นมา บางสิ่งบางอย่างเรื่องงานบางอย่างมันก็ต้องจบแล้วเริ่มต้นใหม่ นะคะ งานบางอย่างมันไม่ดี คุณรู้สึกไม่โอเค คุณก็ต้องจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ คุณอย่าไปคิดกังวลให้มันมากว่า เฮ้ย สิ่งที่ผ่านมามันไม่ สำเร็จนะ มันล้มเหลวนะ คุณลองมองสิ่งดีๆที่มันเหลืออยู่ ไพ่5ถ้วยขึ้นมานะคะ เริ่มต้นใหม่ไม่สายนะคะ เริ่มต้นใหม่ไม่สายเกินไปนะคะ ฉะนั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายคุณได้ไพ่ The Star นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือ ได้ไพ่ The Star มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ความสุขความหวังนะคะ ความสุขความหวังกำลังใจและสิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ขอเพียงคุณ มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะ รอบนี้อาจจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ บางคนก่อนหน้านี้ ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ทำแล้วเหนื่อย ทำแล้วท้อ ทำแล้ว รู้สึกไม่โอเคนะคะ ไพ่บอกแล้วนะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวราศีกุมเนาะ ในเดือนมกราคมเนี้ย ไพ่บอกว่าให้คุณรู้จักนะ ไพ่บอกว่า Lover เป็นไพ่แห่งความรักนะ ให้คุณเนี่ยมีความรัก รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น รักในงานที่ทำ รักใน สร้างความรักขึ้นมานะ อย่างน้อยต้องรักตัวเองแหละนะคะเนาะ รู้จักรักตัวเอง รักเพื่อน รักครอบครัวนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้ว ให้ครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณต้องดูแลครอบครัว คุณมีคนที่ต้องดูแลในความรับผิดชอบด้วยนะคะ อิทธิพลคือคนรอบข้างของคุณอะเหมือนคุณจะต้องหยิบยื่นต้องช่วยเหลือตลอด ทำให้คุณรู้สึกกังวลว่า คุณต้องหยิบยื่น คุณต้องช่วยเหลือเขานะคะ มันเป็นเหมือนคุณต้องแบกรับภาระนะคะ แล้วก็ได้ไพ่6ไม้เท้า คือสิ่งที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จ แต่มันอาจจะช้านะคะ บอกเลยงานที่คุณทำอยู่นะ ที่คุณจะกำลังคิดกำลังจะทำ เริ่มต้นเนี่ย คุณจะสำเร็จช้าไหมช้า แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะเนาะนี่คือไพ่โดยรวม เดี๋ยวมาเจาะลึกให้ทีละเรื่องว่า เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ การงาน การเงิน ความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ขออนุญาต จะดูในเรื่องของ การงานก่อนเลยเนาะ เจาะลึกให้ในเรื่องของการงานนะคะ ว่าชาวราศีกุมการงานจะเป็นอย่างไร การงานของชาวราศีกุมนะ บอกเลย งานของคุณเป็นงานที่จะต้อง ทำแล้วต้องมีรายได้อะคุณคิดบอกว่าทำแล้วคุณต้องได้เงิน แล้วก็ต้องมีเงินเก็บนะคะ ถามว่าบางทีคุณก็อยากเป็นอิสระ คุณก็อยากไปหลั่นล้าไปเที่ยวไปอะไรได้ไหม คุณก็อยากไปนะคะ แต่ว่า งานสำคัญนะคะ งานที่คุณทำนะ บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ดีนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มเห็นผลนะคะ คิดวางแผนให้ดีในเรื่องของการงานก่อนที่จะลงมือทำนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าอย่าทำตัว อย่าทำแบบเล่นๆน่ะ ให้ทำแบบ จริงจังนะ ถ้าคุณจริงจังกับงานที่คุณทำอ่ะ เดี๋ยวความสำเร็จมันก็จะมาเอง เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น หมายถึงว่ามันต้องอาศัยระยะเวลานะคะ แล้วมันจะดีขึ้น ขอเพียงคุณไม่ย่อท้อต่อ สิ่งที่เข้ามาหรือปัญหาอุปสรรคทั้งปวงนะคะ อันนี้บอกเลยเรื่องงานนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกุมนะ เมื่อกี้เรื่องงานไปแล้วนะ เรื่องเงินไพ่ชาริออตช่วงนี้อาจจะต้อง เหนื่อยหน่อย ต้องอดทนในเรื่องของการเงิน อดทนแบบไหน บางทีการเงินของคุณอาจจะหมดไปกับเรื่องของค่าเดินทาง หมดไปกับเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆ ฉะนั้นคุณจะต้องอดทน การเงินของคุณ คุณจะต้องรู้จัก รัดเข็มขัดนะ รัดเข็มขัด การเงินของคุณจะได้มาจากงานที่คุณทำนะคะ ล้วนๆเลย งานที่คุณทำนะคะ ล้วนๆ <laughs> แบบว่า และคุณจะต้องรู้จักประหยัด และก็มัธยัสถ์ แล้วก็รู้จักรักตัวเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ บางที การที่คุณหยิบยื่นให้คนอื่นมากเกินไปอ่ะ หรือว่าช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป แต่ตัวเอง ไม่ไหวนะคะ เอาให้แต่พอดีนะคะ ในเรื่องของการเงินบอกแล้วนะ การเงินของคุณมาจากการงาน งานที่คุณทำ งานจะส่งผลให้คุณนี่แหละนะคะ เนาะ แต่ถ้าแบบ ไม่ไหวจะมีผู้หญิงนั่นแหละมาช่วยคุณในเรื่องของการเงิน ผู้หญิงผู้ใหญ่ สูงอายุหน่อยเนาะ จะช่วยเหลือคุณ แต่เขาอาจจะช่วยเหลือในส่วนของ เขาไม่ได้หยิบยื่นเป็นเงินโดยตรง อาจจะหยิบยื่นงานให้ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูโชคลาภหน่อย การเงินมาละ ดูโชคลาภของชาวราศีกุมหน่อย มีโชคลาภไหม เอ้า ได้ไพ่ใบเดียว โชคลาภของคุณ โชคลาภถ้าจะได้นะ ได้จาก เรื่องของการเดินทาง นะ โชคลาภอาจจะได้ของการเดินทาง แต่ว่าถ้าได้มาได้มาแล้วก็จ่ายออกไป เนาะ มันเหมือนกับว่าโชคลาภของคุณไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยง นะ ไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยง เพราะว่ามันจะหมดไป เพราะว่ามีไพ่5เหรียญขึ้นมาได้ไพ่ Chariot Knight ถือเหรียญ Knight ถือเหรียญคือ มีเงินเข้ามีรายจ่ายเยอะ ต่อให้ได้เข้ามาก็มีรายจ่ายออกไปนะคะ แล้วก็ได้ไพ่5เหรียญระวังเงินขาดมือ แสดงว่าถ้าคุณซื้อคุณอาจจะไม่ถูก คุณซื้อลอตเตอรี่คุณอาจจะไม่ถูก ก็เสียเงินไปทิ้งเปล่าๆนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ราชินีถือถ้วย ฉะนั้น ขึ้นอยู่กับความ หนักแน่นในอารมณ์ของคุณว่าคุณจะ จับจ่ายใช้สอยไหม เลขเด่นของคุณนะเลข7บอกเลยเลข7นะคะ ของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะ เลขที่เด่นของคุณดีๆของคุณนะคือเลข7นะคะเนาะอย่างอื่นถามว่า มีโชคลาภไหมมันไม่เด่นเรื่องโชคลาภอ่ะมันจะเด่นเรื่องการเสียตังค์ มาดูเรื่องสุขภาพหน่อย สุขภาพชาวราศีกุมนะคะ สุขภาพชาวราศีกุมมกราเนี่ยสุขภาพดีมีความสุขแฮปปี้อยู่กับครอบครัวนะคะน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะคะสุขภาพถามว่าก็ยังโอเคดีอยู่ยังแข็งแรงนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะโอเค มาดูเรื่องของ ความรัก ความรักสำหรับ คนโสด จะดูคนโสดคนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ ความรักคนโสด คนโสดนะคะดูซิว่าคนโสดในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรความรักคนโสดเหรอคนโสดคุณอยู่คนเดียวไป <laughs> ไพ่ออกมา7ดาบ5ถ้วย ไนท์ถือถ้วยแล้วก็ King of Pentacles คนโสดนะคะช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนไม่จริงใจคน หักหลังคนแทงข้างหลังคนไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ในเรื่องของความรักคุณไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลยนะคะชาวราศีกุมในเดือนมกราเนี้ย จะมีคนจิตใจดีเข้ามาหาคุณแหละ เนาะจิตใจดีนะคะจิตใจดีเข้ามาหาคุณมา มอบความรู้สึกดีๆให้คุณและคนคนนั้นเขาอาจจะมีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินด้วยนะคะอาจจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณแหละนะคะแต่ให้คุณ รับไว้พิจารณาเอานะคะว่า คุณโอเคไหมเขาโอเคไหมหรือว่าดูๆกันไปก่อนได้นะคะ ชาวราศีกุมมาดูซิไพ่ The Rose Oracle บอกว่าอะไร ไพ่บอกคุณว่า Rose without thorns นะคะ ก็คือให้คุณอะทำตัวให้มีความสุขสนุก sweetness of life นะทำตัวให้มีความสุขนะคะ มีคนเข้ามาดีไหมดีค่ะเนาะทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ happy มีความสุขนะคะบอกให้คุณมองโลกในแง่ดีบ้าง มองโลกในแง่บวกบ้าง แล้วก็มองทุกสิ่งอย่างให้มันแบบ ทำให้ชีวิตมันหวานขึ้น ทำให้ชีวิตมันมีชีวิตชีวาขึ้นประมาณนี้นะคะนะคนเข้ามาเขาอาจจะดีจริงๆก็ได้นะคะ โอเค นี่คือ ใน <coughs> ขออภัยค่ะ ในคนที่ โสด มาดูสำหรับท่านที่มีคนคุยค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคนคุยนะ ว่าอย่างไร อย่าลืมนะคะ การทำนายดวงเป็นดวงโดยรวม ฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสติสำหรับท่านที่มีคนคุยได้ Queen of Cup ได้ไพ่10 ดาบ 7 ไม้เท้า The World ค่ะเนาะสำหรับท่านที่มีคนคุยคุณรู้สึกว่า คุณคิดเยอะมากขึ้นนะคะ ได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ 10 ไม้เท้า King of Wands แล้วก็ 5 เหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายอ่ะ Wheel of Fortune สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ช่วงนี้คนที่มีคนคุยนะ บอกเลยถ้าไพ่ออกแบบนี้แสดงว่า ตัวตนของคุณหรือว่าของเขานะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังตลอด คุณสู้เพื่อความรักมาตลอด แต่ว่าอีกคนเขาก็แบบ เหนื่อยเบื่อแล้วก็มีภาระมีพันธะเขาอาจจะยังมีลูกเก็บเงินไม่พอ อยากมั่นคงในงาน แล้วก็เงินยังไม่พอนะคะ ไม่พอมาแต่งไม่พอมาขอยังขาดมือยังไม่พอใช้ด้วยซ้ำนะคะ นี่คือสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ อันนี้อ่านตามไพ่นะ คุณก็เลยรู้สึกว่า สุดท้ายอ่ะได้ไพ่ Wheel of Fortune อ่ะ มันเหมือนกับว่าโอเค คุณก็ปล่อยให้เป็นไปตาม กงล้อแห่งโชคชะตาแหละ แล้วแต่กงล้อแห่งโชคชะตานำพาเลยว่าจะยังไงนะคะ เพราะว่า ดูแล้วมันก็ยังไม่มีความเป็นไปได้อะนะคะ ถ้าคุณอยากคบต่อคุณก็คบไปนะคะ หรือชาวราศีกุมช่วงนี้คุณอาจจะ เริ่มมองหา ชาวต่างชาติก็ได้ นะคะ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เป็นชาวต่างชาติ แต่ว่าเขาก็ยังอ้างเรื่องงานเยอะนะคะ ยังไม่มีเงิน หรือยังไม่สามารถที่จะบินมาเมืองไทยได้หรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีหลากหลายเนาะ มีหลากหลายเหตุผล ฉะนั้นคุณก็เลยปล่อยให้แบบให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตา นะคะ ชาวราศีกุมสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ดูซิไพ่ The Rose Oracle จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่บอกว่า The Broom The Broom นะคะ ไพ่บอกว่า บางทีต้องให้เวลา นะ ให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ไม่ต้องอะไรมาก ช่วงนี้คุณทำตัวให้มีความสุขฉลองกับปีใหม่ฉลองกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็คือไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเรื่องคู่รักความรักมันจะอย่างนี้นะคะทำตัวเองให้แฮปปี้แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ ให้เวลาเนาะเมื่อมันถึงเวลามันมาเองนะคะ ถูกที่ถูกเวลาทุกอย่างมาเองเนาะ right time บอกเลยนะช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีของคุณก็ได้โอเคนะคะ นะ เอามาดูสำหรับคนที่มีคู่ ท่านที่มีคู่ชาวราศีกุมนะ ราศีกุมคนที่มีคู่นะมาดูซิ คนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคนที่มีคู่ช่วงนี้คุณคิดเยอะคิดมากได้ไพ่เดอะมูนขึ้นมา ได้ไพ่7ดาบ นะคะ3เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่1เหรียญค่ะโอ้ คนที่มีคู่ชาวราศีกุมนะเขาได้ไพ่5ถ้วยได้ไพ่3ไม้เท้า3ไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าแล้วก็8ดาบและสุดท้าย ได้ไพ่4เหรียญ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะชาวราศีกุมสำหรับท่านที่มีคู่นะคุณน่ะคิดเยอะคิดมากคุณวิตกกังวลคุณนอนไม่หลับคุณรู้สึกว่าเฮ้ย คู่ของคุณเขาทำอะไรลับหลังคุณไหมเขาทำอะไรลับหลังคุณเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณไหมอะไรเงี้ยคุณมีความคิดแบบนี้ตลอดเวลานะคะทั้งที่บางทีเขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแหละเนาะไพ่3เหรียญเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนั่นแหละแล้วก็ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณนะแต่ตัวคุณอาจจะเป็นตัวคุณที่คิดเยอะคิดมากเครียดนอนไม่หลับเองนะคะแต่เดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะได้ไพ่1เหรียญนะคะมีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณแบบ โอเคพร้อมแล้วอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับตัวเขาเขาก็คิดเยอะเหมือนกันนะเขาก็คิดเยอะคิดมากเขาก็เหมือนกับว่าชีวิตคู่เขารู้สึกแบบ มันยังไม่นี่เท่าที่ควรอ่ะมันยังมีอะไรที่มันยัง มีปัญหามีอุปสรรคแล้วก็ไม่ได้อย่างที่เขาหวัง นะคะและที่สำคัญคู่ของคุณนะคะชาวราศีกุมอาจจะสลับกันก็ได้นะ คู่ของคุณเขารอคอยโอกาสที่ดีทางด้านความมั่นคงนะหมายถึงว่าณตอนนี้ตัวเขารู้สึกว่าตัวเขายังไม่มั่นคงพอตัวเขายังแบบ ทำงานนะแต่อาจจะได้ไม่เต็มที่ช่วงนี้เขาเลย คิดใหม่ทำใหม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากทำงานอะไรใหม่ๆนะคะแต่ปัญหาอุปสรรคมันก็ยังเยอะนะคะ ไพ่เลยบอกว่า คุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะช่วงนี้ให้คุณ ประหยัดนะ <laughs> ไพ่เหรียญเนี่ย เห็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมา ประหยัดมัธยัสถ์รักตัวเองให้เยอะๆ รักตัวเองให้มากๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะค่ะ นะทำตัวเองให้ดี ไพ่บอกแบบนั้น ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเนาะ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณ บางทีคิดเยอะไปมันก็ไม่ได้ดังที่เราคิดนะเอามาดูไพ่ Oracle บอกว่า The Secret Waters นะคะ ก็คือไพ่บอกว่าให้คุณดูแลตัวเองโอ้ self-care จริงๆด้วยนะคะ ให้ดูแลสุขภาพ ให้พักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้หลับ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมาก บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องหันกลับมารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ นี่คือไพ่รายเดือนของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมกราคม 2568 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ